ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับ กับพบพ้อกันทุกมื้อครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีงัวโคมแม่ลูกมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง ก่อนอื่นก็ต้องขอนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรี 200 กิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทาง ไกลกว่า 200 กิโลเมตรก็ส่งครับพี่น้องครับ ถ้าท่านเอาหลายโตหลายโคม หรือว่าระยะทางจาก 200 กิโลเมตรที่เฮาส่งฟรีแล้วไกลกันบ่น่าเกลียด ผมก็ยวนๆให้ครับ แต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียด เราเอาหน่อยโคมก็ต้องมีค่ารถเพิ่มนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิอธิบายพอสังเขปให้ทราบกันครับพี่น้องครับ เอาโคมแม่ลูกเมียนี่ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่ก็บ่สูงหลายเด้อครับ แม่ 130 บวกลบ 2 ครับ ลูกสาวอายุ 4 เดือนกว่า นี่ครับ แม่ดำมุมนี่ครับ ตัวลูกสาวหนาๆ น้ำนมแม่ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวลูกสาวเรา สำหรับโคมนี่ราคาขายเอาไป 16,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ เป็นแม่ไทยกลางบ้านเฮาเหรอครับ ลูกเป็นลูกผสมบราห์มันครับพี่น้องครับ นี่ครับ มึงตัวลูกเพิ่นครับ นี่ครับ ลูกสวยๆครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ โคมนี่ผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งโคมแม่ลูกผู้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยนะครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง แม่บ่ได้สูงหลายเด้อครับ แม่ก็ได้สูง 115 บวกไปหา 120 ครับ ลูกตัวที่สอง นี่ครับ ตัวลูกชายเพิ่น งัวไทยแน่ๆครับพี่น้อง เชียงๆ จับใบได้ครับ ไปกินหญ้าแล้วลูกชาย นี่ตัวแม่เพิ่นครับ สำหรับโคมนี่นะครับพี่น้องครับ เอาไป 13,000 บาทพอครับพี่น้องครับ บริการส่งฟรีอย่างที่นำเรียนไปเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ นี่ครับ มึงชัดๆ บัดนี้เบิ่งโคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองเช่นกันครับ เชือกของขาพี่น้อง นี่ครับ นี่ตัวแม่เพิ่น แม่สูง 130 บวกลบ 2 ลูกสาวอายุ 3 เดือนกว่าเด้อครับ นี่ก็เป็นแม่ไทยกลางบ้านเฮาเหรอครับพี่น้องครับ หนังหนาๆ เป็นงัวพลๆทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้ก็เอาไป 16,000 บาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นงัวหนังหนาครับ ให้เบิ่งชัดๆ สวดทรงองค์เอวครับ ครับมึงชัดๆสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้แหละครับพี่น้องครับ วันนี้มึงชุด3ตัวเป็นแม่ลูกเมียกับงัวสาว ใกล้ผสมนะครับ เดี๋ยวมึงตัวงัวสาวครับนี่ครับอายุ13 14 เดือน สูงเมตร30บวกลบ2ครับ เชียงจับใบได้ครับขอขายยกเลยครับชุดนี้ครับมันมาน้ำกันครับ แล้วก็แม่ลูกเมียนี่ตัวลูกครับ ลูกสาวอายุ7-8 เดือน นี่ตัวแม่สูง130บวกลบ2แม่โบดครบเครื่องลูกโบดครบเครื่องครับงัวแดงทั้ง3ตัวเลยครับพี่น้องครับ สำหรับชุดนี้ ราคาขายครับ 23,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้เด้อครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้อง อยากยกโคมใดใส่โคมใดก็โทรมาพูดคุยกับผมได้ครับถ้าเอาหลายโคมผมก็ลดให้ได้ครับพี่น้องครับตามที่น้ำเลี้ยนไปแหละครับพี่น้องครับตามสมมุติสมควรกันครับเพราะว่าเฮาขายในราคาแบ่งปันบ่ได้หวังผลกำไรอย่างมากมายครับเอาพ่อ อยู่ได้ครับบางโตบางโคมนี่ขายโลให้พี่น้องราคาต่ำทุนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับ กฎกติกาข้างข้อก็เช่นเดิมอย่าโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกันอย่าโทรความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ บ่มักก็บอกผ่านถ้ามักก็โทรมาหาเฮาได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบด้วยครับราคานี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตา จากพ่อแม่พี่น้อง FC ได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามผลงานของทางช่องของเรานะครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้อยๆที่สร้างสรรค์ผลงานโดยบ่มีคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ